พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆครับ
เป็นอิฐ
วันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าครับ เข้ามาที่อู่ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนโช๊คคู่หลังเป็น โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ ครับ คันเดิมครับ ซึ่งยกสูง 2 นิ้วมาเมื่อสัปดาห์ก่อน งานวันนี้ถือว่าไม่เยอะครับ เปลี่ยนโช๊คหลังแค่คู่เดียว เริ่มต้นก็นำรถเข้าช่องลิฟต์เหมือนเดิมครับ เข้าช่องลิฟต์เสร็จเรียบร้อย ยกรถขึ้นให้ความสูงของดุมล้ออยู่ระดับสายตาเพื่อง่ายต่อการทำงาน เดี๋ยวเรามาถอดเลยนะครับ เราก็ทำการถอดโช๊คออกทั้งสองฝั่งซ้ายขวา
พนักงานเลี้ยงอะไรเนี้ย
เริ่มต้น เริ่มถอดน็อต ฝั่งซ้าย ถอดน็อตจากด้านบนก่อน แล้วก็มาถอดฝั่งขวา ถอดน็อตด้านบนเหมือนกัน
หลังจัดเลยเนี่ย เห็นปะหลังมาก
อ๋อสุดแล้วอะเนาะ
มันหลังมาก
โช๊คลังนะครับ โช๊คเดิมจะสั้นนิดนึง
วันนั้นต้องขึ้นทีละฝั่งอย่าใส่โชคเดิมได้
เมื่อรถลงหลุม จะทำให้เพลาแขวน ล้อลอย อาจจะติดลมหรือว่าล้อฟรี ก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มความยาวของโช๊คขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว
โอ้โหมันฝืนนี่
ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ถอดด้านบนถอดด้านล่าง สำรวจ เบ้าหัวโช๊คหรือว่าเพลาหัวโช๊ค ดูแลทำความสะอาด ขจัดคราบสกปรก ก่อนที่จะประกอบเข้า
ซีเรียสมันเยอะ
ใช่ ซีเรียสเยอะเดี๋ยว
ถ้าซีเรียสเยอะเสียตังค์เยอะนะ
เราจะไม่ปกติ
เริ่มต้นประกอบก็ดังในคลิปเลยนะครับ ค่อยๆใส่โช๊คเข้าไป ยึดน็อตให้แน่น ทั้งด้านบนและด้านล่าง
ความยาวยังพอดีเป๊ะ
งานก็จะมีปัญหาอยู่บ้างครับ เพราะว่าพื้นที่มันก็จะแคบ อีกอย่างหนึ่งรถบางคันก็อาจจะเก่า ช่วงล่างก็จะมีสนิมมีอะไรบ้าง
ทุกอย่าง
ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่อยๆ โช๊คตัวนี้จะยาวกว่าเดิมประมาณ 2 นิ้ว เป็นของ Armada Extreme ราคาไม่แพงครับ แต่คุณภาพดีหนึบเอาอยู่ ทางร้านก็มีโช๊คให้เลือกหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นซับแท้งจะเป็นปรับระดับได้ หรือจะเป็นรุ่นถูกสุดก็คือรุ่น ประเภทพวก G-Suit Armada Extreme ที่เราใช้อยู่
วันนั้นมันระยะ
ประกอบทั้งสองฝั่งเลยครับ คันนี้เป็นรถที่
ถ้าเอาหินเจียมาเจียได้
อายุเยอะนิดนึงนะครับ บริเวณเบ้าหัวโชค
ตะไบก็ได้มั้ง
จุดฝั่งซ้ายด้านล่างมีรอยสนิม
ตะไบอ่ะ
ต้องทำการใช้
ตะไบพอแล้ว
ตะไบขัดสนิมออกเพื่อง่ายต่อการใส่ เวลาประกอบโชคก็ใช้จาระบีทาที่เพลาที่จะสวมหัวโชค นิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันสนิม และเป็นการลื่นเวลาประกอบเข้าก็จะสะดวกนิดนึง ก็ดูแลกันไปนะครับ เป็นเรื่องปกติสำหรับรถที่มีอายุเยอะ รถที่ผ่านการลุยน้ำลุยฝนมายาวนาน เป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆครับ แต่ถ้าเราดูแลซ่อมบำรุงถึง เขาก็พาเราไปได้อย่างปลอดภัยและอย่าง ดีมาก นะครับ ค่อยๆใส่ไปแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ติดนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เป็นเรื่องปกติ ก็ใส่กันไป ทั้งซ้ายขวานะครับ ทั้งสองฝั่งประกอบเสร็จก็เรียบร้อย ไม่มีอะไรมากครับ โชคหลังก็ประมาณนี้ ประกอบน็อตตัวล่างก็ดึงลงมาได้ เพราะเราแขวนรถอยู่ ประกอบเสร็จก็ล็อกน็อตให้แน่น รัดเคเบิลไทที่ปอกยาง แล้วยังไงก็ ส่งรถให้ลูกค้ากันเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ